ทุกคนเราติดอยู่ในธนาคาร เราเราไม่อยากทำงานที่นี่เราติดอยู่ในธนาคารนี้แล้ว โอเคยินดีต้อนรับสู่งานนายต้องทำงานให้ดีฉันจะให้เงินรางวัลนายโอเคผมจะทำงาน ตรงนั้นน่ะนายต้องผ่านฝ่าด่านออบบี้พวกนั้นให้ได้ด้วยนะ โอเพนเปิดเหรอ แล้วตรงตรงนี้มีท่ออยู่นาย นายสามารถไปในท่อได้โอเคขอบคุณ ท่องั้นเหรอท่อมันอยู่ตรงนี้ไง จะไปยากอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย มันก็ไม่ยากนะเนี่ยเห็นไหมคุณผู้หญิงทำไมคุณตัวเหลี่ยมมันนุบเลย คนนี้ด้วยโอเค เป็นคุณผู้หญิงอืม นายคีย์การ์ดเหรอ เอ้า โอเคประตูเปิดแล้วเย้ เฮ้ยเราก็ต้องเดินไปอีกเนาะ ลงไปในท่ออืม อืม ฉันออกมาแล้ว อืม เข้าปุ๊บประตูปิดปั๊บแน่นอน ไม่ใช่อ่ะ ตรงนี้ข้างล่างคือเลเซอร์ นี่คือเครื่องทำกาแฟยักษ์นายห้าม เด็ดขาดเลยเหรอ อ้าว อ๋อเป็นการโยกกาแฟ ปากกาแฟใช่ไหมแซ่บกำลังคังค่ะ เราห้ามตก เชียวโอ้โห แต่สองนี่มันแบบเหมือนมีเรื่อง รับโอ้โห โรงอาหารขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเอาไอติมไปได้ไหมเนี่ย เออ โอ้โหตัวกระจาย กระจายโอ้โหคุณผู้หญิงก็ประสบชะตากรรมเดียวกับผมด้วยดิคุณผู้หญิงนี่โอ้โหคุณเล่นผิวมาก โหผมจะชื่นชมคุณเลย คุณถึงแม้คุณจะตัวอ้วนก็ตาม เอ้า เอา เข้าไปในแนวทางเฮ้ยเลเซอร์นี่หว่าโอ้โห กับดักพวกนี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อะไรอะ ตรงนี้มันมีทางเลเซอร์อยู่ นายต้องเข้าไปในประตูนี้นะทำไมหวังไปเอา โยกปุ่ม งั้นเหรอ เจอประตู ไม่ ขึ้นบันไดไปเหรอ อืม จริงด้วย อืม ไม่มีทางยาว อือหือ เออ กูผมต้อง เยอะเลยเหรอ เดี๋ยวเอาใหม่นะทุกคน เมื่อกี้แว่วๆโอ้ ขึ้นมาแล้วเหรอ คือแบบว่ามันขึ้นแล้วลงด้วยเห็นไหม เราต้องรอจังหวะดีๆ เข้าใจไหม คุณผู้หญิงรอผมด้วยสุดยอด มีน้ำใจสุดยอดระดับ ไอ คิว สองร้อย กด เอา คัตซีนใช่ไหม จริงด้วย แมงมุม โอเค เข้าไปแล้วคุณผู้หญิง นี่มันสำนักงาน ใบรับรองงานของผม คุณจะมาเหยียบอย่างนี้ไม่ได้ ใบรับรองงานของอะ โอเค สาเหตุที่ต้องเหยียบก็ต้องอย่างนี้เอง อืม คือผมเคยทำงานที่นี่มาก่อนนะ ใน ในฤดูกาลอะ เออ ไม่อะไรยะ ผม ผมว่านอกจากผมจะเป็นทหารอย่างนี้โห ผมต้องมาฝ่างานทุก โห สำนักงานที่นี่ใหญ่มากแฮะ เอายักษ์ขึ้นมาทำเลยไหม โว้ย โว้ย อ้าย ตกที่สูงตาย เอ้ย เมื่อกี้ผมไปเพิ่มความเร็วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันยากจังวะ กว่าจะผ่านเนี่ยทุกคน ทุกคนห้ามกดเดินนะ แต่เมื่อกี้ผมกดเดินอีกแล้ว เฮ้ย ประตูเหรอ กว่าจะผ่านสำนักงานอย่างนี้ไปได้ โห เราต้องมาทำงานอย่างนี้เลยเหรอ อือหือ แบบ อือหือ มึงจะให้เสี่ยงชีวิตเพื่อได้เงินประมาณหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะ โอ้โห สุดยอดไปเลย หืม อันนี้รู้สึกว่ามันจะไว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 อืม ค่อยๆไปนะ ตรงนี้มีท่ออยู่นายขึ้นไปได้นะ ท่อเหรอ ท่อไหนวะ อ๋อไม่ใช่ อ๋อนี่นี่นี่เข้าไป ตัวใหญ่ขนาดนี้เข้าไปในลิ้นชักได้นะ โอ้ my god คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงตาย แหละ กลายเป็นอาหารของแมงมุม เฮ้ย คุณผู้ชาย อืม ค่อยๆไปนะทุกคน และกระโดด กระโดด อืม กระโดดเลย เบิร์น ห้ามโดนใยเลยนะ เหมือนแบบว่าเราจะกลายเป็นอาหาร เอ้ย ไม้บรรทัดอาจารย์บอดีปะเนี่ย อือหือ ตรงนี้มันละครอะไร มันหัวโล้นๆน่ะ อืม เฮ้ย อันนี้ง่ายๆ มุมมองบุคคลที่หนึ่ง โอ้โห เป็นโง่ทั้งหลาย อืม เอ้ย มัน มันไปไม่ได้ โอเค ผมต้อง ผ่านขนมอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันแบบว่าเราหนีเรียนมากกว่านะ มันไม่ใช่หนีสำนักงานเลย อืม อืม อันนี้น่าจะกระโดดได้ มา มาละกัน ขนม อืม เอ้า กระโดดขึ้นทีเดียว ว้าไปไหน ว้าไปโขก โอ้โห ได้เงินหนึ่งล้านบาทไหมเนี่ย โอ้โห อืมอุตส่าห์จะหนี อะไรอะ รีบไปกันเลย รีบไปกัน รีบไป รีบไป สำนักงานที่นี่มันนรกจริง ตรงนี้ประตูล็อกอยู่นะ ตรงนี้ประตูสัก ตรงนี้ประตูสีฟ้าสามารถไปได้ งั้นเหรอ โอเค อืม โอ้โห ใคร ใครจะกุ้นล้ม ใครปิดน้ำทิ้ง ฉัน ฉันลื่นหัวแตกตายเลยเนี่ย หัว หัวฟอง อากาศ ใครกัน ที่ไม่ยอมปิดก๊อกน้ำสะอาด ฉัน ผมไม่เคยเข้าห้องน้ำนี้มาก่อน แต่ไม่ ไม่มีใครปิดเข้าห้องน้ำเลย คุณผู้หญิงใส่หมวกหูกระต่ายแน่นอน อืม อืม เฮ้ย เกือบตก ต้องเข้าส้วมเหรอ เดี๋ยวนะ ตู้แค่นี้ โอ้โห เข้าได้ด้วยสุดยอด โอ้โห อุนจิแล้ว โอ้โห มันกลายเป็นอุนจิเลย ผมกลายเป็นอุนจิ ตัวเจ็บมาก โอ้โห อะไรเนี่ย นี่มันสารปน สารพิษที่มีขี้เยี่ยวมนุษย์ โอ้โห my god อันนี้จะเดาทางอีกแล้ว ซ้ายไปขวา นี้ เออ โอ้ก็ โหไปทางนี้ อืม ตรงกลางใช่ไหม อ้าว โอเค ตรงกลางตรงนี้ไม่ใช่ อืม อืม แต่ แพ้ไม่ใช่ ต้องตรงกลางอย่างแน่นอน อืม ค่อยๆไปนะ กลางใช่ไหม โอเค ใช่ใช่ กลางทวีสองไม่ใช่ ต้อง ขวาแน่นอน ตอนนี้ต้องจำ หน่อยนะ อืม โอเค โอ้ โอ้ ต้องรอเรือ เรือใช่ไหม เรืออยู่ไหนแพ ผมจะไปทางไหน อ๋อ ไม่ต้องจำเป็นรอ ว้าว ว้าว โอ้โห โอ้โห โอ้ โหย จะไปเดอะแฟตแล้ว โอ้ เดอะฟาส คุณผู้หญิงดูนี่สิ มันคือที่ปลดน้ำเน่านี่นะ อืม เดี๋ยวกดลิฟต์ใช่ไหม ไปแล้ว อืม อืม คุณผู้หญิงหูกระต่ายดูนี่สิ มันเป็นสายฟ้า คุณต้องค่อนข้างระวังเป็นพิเศษเพราะ ผู้เสียสละ อืม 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 มีพัดลมเหรอ มันคือยังไง มันก็ทำอะไรไม่ได้นี่ เหยียบใบพัดอา น้ำร้อน ทำให้ฉันร้อนกลายเป็นไก่ย่าง ว้าอยู่ตรงนี้ก็เย็นดี โอเค ง่อย กลายเป็นง่อย โอ้โห เกือบตกเมื่อกี้ จะเป็นต้องจับตุ๊กตา เดี๋ยวนะ นายเหยียบเชือกตรงนี้สิ มันจะมีเชือกออกมาเหยียบเหรอ จริง เอ้า ทำไมผมเหยียบไม่ได้อะทุกคน ตกตายเลย โอ้ my god เฮ้ย มันแค่นี้จริงเหรอ โอเคทุกคน เย้พวกเราได้เงินหนึ่งล้านบาทแล้วด้วยการหนีสำนักงานเนี่ยนะ เดี๋ยวผมมาเป็นดีเจนะทุกคน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอให้ทุกคนสนุกกับงานวันนี้ โอเคสำหรับทุกคนที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย